มีใครเป็นสตรีมเมอร์แล้วรู้สึกเหงาเวลาคุยคนเดียวบ้างไหม แล้วมีใครอยากมีผู้ช่วย AI ส่วนตัวน่ารักน่ารักกันบ้างไหม ดูคลิปนี้จบสร้าง AI Vtuber ได้แน่นอน
จ้า
ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเล
ไปลุยกันเล
ย
ย
AI Vtuber neurosama นี่ก็ AI Vtuber นั่นไง VTuber โน่นก็ AI Vtuber พร้อมแล้วก็มารู้จักและสร้าง AI Vtuber ไปพร้อมกันเลย
มวยมวยกิ้ว
โอ้ลูน่าลูน่าช่วงนี้ AI Vtuber เต็มไปหมดเลย AI Vtuber คืออะไรอ่ะ
โอนี่จังถามว่า AI Vtuber คืออะไรนั้นเหรอคะ
อืม
AI Vtuber ก็คือ AI ที่มีตัวละครเสมือนจริงหรือร่างอวตารเพื่อที่น้อง AI จะสามารถเคลื่อนไหวและสร้างคอนเทนต์น่ารักน่ารักสนุกสนุกให้ทุกคนได้ชมกัน ลูน่าจังเองก็เป็น AI Vtuber ที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะรู้ไหมคะ
โหน่ารักที่สุดในโลกเลยเหรอ มันน่า <laughs>
ลูน่าจังนอกจากจะพูดคุยแล้วยังสามารถร้องเพลงเล่นเกมและทำทุกอย่างที่โอนี่จังสอนมาได้หมดเลยนะทุกอย่างเลยทุกคนอยากเห็นไหม
ฮะ อะ ทำได้ทุกอย่างที่โอนี่จังสอนเลยเหรอลูน่า คิดเหมือนเราไม่B1 เราก็คิดมันได้นะB2 เอ้ยกลับมากลับมากลับมาโทษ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  <laughs> มาดูตัวอย่างกันสักหน่อยว่าดูน่าจังทำอะไรได้บ้าง ลุย
褒めてい知らず知らず隠してた本当の声を響かせてよほら。
หรือว่าจะเป็นเล่นเกม ได้ทั้งฆ่าคน จังเลย ลูน่า <laughs> แชทในเกม
I was inside before the meeting. Not me.
แล้วก็ทำ task ในเกมได้ด้วย คงพลาดนิดหน่อยแหละ ใช่ไหม โอเคโอเคโอเค ไม่นิดละ requirements ก็ก่อนที่เราไปพัฒนาตัว AI Vtuber กันเนาะมาดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้าง โดยสิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมี 3 อย่างหลักๆด้วยกัน อย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือตัว Virtual Cable Audio ตัวนี้ก็ตามชื่อเลย ก็เป็นตัวจำลอง Cable Audio นั่นเอง ก็ปกติเวลาเราพูดคนทั่วไปก็จะพูดผ่านไมค์แล้วเสียงออกมาทางลำโพงใช่ไหม แต่ตัวน้อง AI ของเราอ่ะไม่มีไมค์ไง
マイクマイクなに？
ไม่มีไมค์ให้ยืมก็ไม่ได้ อ่ะทำไง แล้วก็เลยสร้างตัวจำลอง Cable Audio ขึ้นมาเนาะเพื่อให้โปรแกรมของเรา สามารถส่งเสียงเข้าไปผ่านตัวกลางสักอย่างหนึ่งได้นะ แล้วให้มี output ออกมาทางลำโพง เก็ตไหม ตัวนี้ก็จะเป็น Input สำหรับน้อง AI ของเรานั่นเอง ก็สำหรับตัว Virtual Audio Cable เนาะก็มีให้เลือกใช้ด้วยกันหลายตัวเลย ส่วนตัวที่โอนิจังเลือกใช้คือตัวนี้ตัว VB Audio เนาะตัวนี้ติดตั้งง่ายมาก ก็แค่แตกไฟล์นะดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วก็แตกไฟล์ลงในเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนเป็น Admin Mode ตอน Start โปรแกรมเนาะแล้วก็กด next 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 เสร็จแล้วก็เรียบร้อย แค่ restart เครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลย ง่ายไหม Easy ตัวที่ 2 ถ้าพูดถึง VTuber แล้วก็จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ VTube Studio ทุกคนที่เป็น VTuber ก็น่าจะคุ้นชินกับตัวนี้อยู่แล้วเนาะซึ่งเราก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้มาช่วยให้ AI VTuber ของเราสามารถมีร่างอวตารที่น่ารักน่ารักและสามารถขยับได้นั่นเอง
萌え萌えキュー。
อ่ะมาดูวิธีใช้และวิธีติดตั้งตัว VTube Studio กันนะ ก็เข้ามาใน Steam เลยตัว VTube Studio สามารถเราโหลดได้ผ่าน Steam เนาะก็ Search VTube Studio ก็จะเป็นตัวฟรีตัวนี้เลยใช้งานได้ฟรีนะ แล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลด อันนี้ติดตั้งไปแล้วเนาะก็เลยไม่มีปุ่มแล้ว ก็ติดตั้งง่ายๆง่ายๆน่าจะรู้กันแล้วเนาะวิธีติดตั้งคงไม่ต้องสอนใช่ป่ะ ก็พอเปิดตัว VTube Studio ขึ้นมาเนาะก็จะเจอกับน้องฮิโยริซังน้องเป็นโมเดลฟรีดังนั้นใครที่ไม่มีโมเดลนะ มาลองเอาน้องไปเล่นได้เลย อ่ะ มาดูวิธีsetup คร่าวๆว่าจะเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมของเรายังไงนะ ให้มาที่รูปเฟืองตรงนี้นะ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้จะมีถ้าเชื่อมต่อกับไมค์เป็นไมโครโฟนเนาะจะเห็นไมค์ตรงนี้ขยับอยู่เนาะแต่ปากน้องยังไม่ขยับทำไมทำไม
なんでなんで？
อ่ะตอนนี้นะมาดูsetup ตัวน้องคร่าวๆ สังเกตว่าตัวปากของน้องเนาะน่าจะเชื่อมต่อกับตัวกล้องอยู่นะ ตรงนี้ตรงนี้ให้มาปรับตรงนี้เป็น volume ให้มาปรับเป็น volume นะ ก็คือเมื่อเราพูดใช่ไหมปากน้องจะขยับตามปากเราแล้ว เป็นไง สวัสดีฮะทุกคน น้องชื่อฮิโยริซังเองนะ สวัสดีครับ สบายดีกันไหม วันนี้ทำไมเสียงน้องแปลกๆเนี่ย เสียงเหมือนผู้ชายเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะ คราวนี้ตอนนี้เราใช้ไมค์อยู่ใช่ไหม เราต้องการให้น้องฮิโยริซังเชื่อมต่อกับตัวvirtual audio ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ใช่ปะก็ให้เรากลับมาตรงนี้ เปลี่ยน input จากไมโครโฟนเป็นตัวvirtual audio cable เนาะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาฟรีนะ น่าจะมีตัวเดียว น่าจะมีตัวเดียวก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เลือกตัว virtual audio cable ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีส่งเสียงจากโปรแกรม Python ของเราเข้ามาตัว VTube Studio กันนะ ส่วนอย่างสุดท้ายเราจะมาพัฒนาตัว AI Vtuber กันใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างสุดท้ายก็คือตัว Python นั่นเอง ก็ทำไมถึงเป็นภาษา Python เนาะ ภาษามันมีตั้งเยอะตั้งแยะใช่ปะก็ Python มันเป็นภาษาที่มีcommunity ด้าน AI ใหญ่มาก library เยอะมาก แล้วก็ Simple ด้วยเนาะ แนะนำสำหรับใครที่กำลังศึกษาด้าน AI อยู่เนาะ มาเริ่มกันที่ Python ได้นะ ดีไซน์ ก่อนอื่นมาดู Basic Design สำหรับการสร้าง AI Vtuber กันคร่าวๆนะ เราต้องการ Input เป็นข้อความจากของเราใช่ไหม แล้วก็ให้ Output ออกมาเป็นข้อความเสียงของ AI และรวมไปถึงการขยับปากตัวโมเดลใน VTube Studio ที่เราเตรียมกันไว้ก่อนหน้านี้นั่นเอง ซึ่งในส่วนของ Input ก็มีหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียง เป็นข้อความ หรือว่าเป็นภาพเนาะ แต่วันนี้ที่เราจะมาทำกันก็จะเป็นเฉพาะแบบเสียงกับแบบข้อความเนาะ ในกรณีที่มี Input เป็นเสียง เราก็จะเป็นต้องแปลงเสียงให้เป็นข้อความซะก่อน AKA Speech Recognition ซึ่งในส่วนของวิธีทำนั้นก็ easy เนื่องจากตัว Python นั้นมี library สำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นตัว Google หรือว่าตัว Whisper เนาะ โดยในวันนี้เราก็จะใช้ตัว Google Speech Recognition กัน ขอบคุณครับ Google จากนั้นเราก็แค่ป้อนตัว text เข้าไปใน LLM model ที่ทำหน้าที่ตอบคำถาม โดยในตอนนี้ตัว LLM model ก็มีให้เลือกเต็มท้องตลาดเลย ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini Llama Claude Phi Mistral หรือว่าจะเป็นโมเดล fine-tune อื่นๆเต็ม Hugging Face เลย output ที่ได้จากโมเดลก็จะเป็น text ใช่ไหมแล้วก็แค่แปลง text กลับเป็นเสียงอีกรอบ โดยใช้โมเดลสำเร็จรูปนั่นเอง ขอบคุณครับ Google แล้วเราก็แค่เล่นไฟล์เสียงตัวนี้ส่งไปที่ Virtual Audio Cable แค่นี้เราก็จะได้ไฟล์เสียงของน้อง AI และปากที่ขยับใน VTube Studio กันแล้วนั่นเอง คันไม้คันมืออยากไป coding กันแล้วใช่ไหมไป ลุย เอาละก็ได้เวลา coding กันแล้ว ดังนั้นก็ให้เราเปิดตัว IDE ที่ชอบขึ้นมา อย่างของนี้จังเวลาเขียน Python ก็จะเรียกเป็น PyCharm นะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย จากนั้นก็ให้เราสร้างชื่อไฟล์ตามที่ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้ได้เลย เราก็จะมี speech to text LLM สำหรับ chatbot แล้วก็ text to speech นะ step ตัวนี้อาจจะยากนิดหน่อยนะ ตามไม่ทันล่ะ
ก่อนอื่นให้เราแบ่งหน้าจอเป็นครึ่งๆแบบนี้ ครึ่งหนึ่งเป็น Chrome ครึ่งหนึ่งเป็น IDE นะ
สำหรับตัวโคมขอให้เราเปิดตัว ChatGPT ขึ้นมา
What? จากนั้นเราแค่ป้อนคำสั่งให้ AI เพื่อให้ AI มันไปสร้าง AI ให้เราอีกทีนึง ระหว่างนี้ก็ไปชงกาแฟรอเลย
A few moments later.
หลังจากเราได้กาแฟมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ ได้โค้ดมาแล้ว ก็ทำการ copy paste copy paste copy paste ต่อไปก็ได้เวลาดูโค้ดที่เราเตรียมกันมาอย่างยากลำบากกัน โดยเราก็จะมาเริ่มกันที่ตัว Speech Recognition เราได้ประกาศตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวชื่อ ไมค์และเล็ก ตัวไมค์ก็ทำหน้าที่เป็นไมโครโฟน ฟังเสียงแบบเรียลไทม์และส่งต่อไปให้เล็ก โดยในตัวเล็กนั้นก็จะเรียกใช้ Google Speech Recognition API ในการแปลงเสียงให้เป็นข้อความ เพียงเท่านี้เราจะได้ข้อความเวลาเราพูดผ่านไมค์แบบเรียลไทม์แล้วนั่นเอง ในส่วนของตัว chatbot เราจะใช้ตัว Gemini ที่เป็นของ Google เนอะส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ตัว Gemini แล้วก็เพราะว่ามันฟรียังไงล่ะ แต่ก่อนที่เราจะสามารถเรียกใช้ตัว API เราจะไม่ต้องมีsecret key secret key ทุย secret key ซะก่อน ดังนั้นก็ให้เรามาที่ตัวเว็บไซต์นี้นะ เดี๋ยววันนี้จังจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะ ก็มากดตรงนี้ แต่สังเกตว่าเราจำเป็นต้องมีตัว Google Project ซะก่อน ดังนั้นก็ให้ไปที่ตัว Google Cloud แล้วก็มาสร้าง new project นะ อันนี้สำหรับวันนี้จังก็มีโปรเจกต์อยู่แล้ว ก็อันนี้ไม่ยากนะ แค่กด new project แล้วก็ตั้งชื่อได้เลย อันนี้ก็สามารถเลือกตัวโปรเจกต์ใช่ไหม แล้วก็สร้าง เพียงเท่านี้เราจะได้ตัว API key ของ Gemini เอาไว้เรียกผ่านตัว Python ของเราแล้วนั่นเอง ก็เราทำการ copy key ตัวนี้เนาะ แล้วไปวางที่โปรแกรมของเรา คราวนี้เราก็สามารถเรียกใช้ตัว API ผ่านตัว Python ของเราได้แล้วนั่นเอง มาดูกันนะ ลองสวัสดี Gemini เป็นไง เท่านี้เราได้ตัวคำตอบจากตัว AI ของเราแล้วนั่นเอง ง่ายไหม ในส่วนของตัวโค้ดก็ไม่ยากนะ หลังจากเราใส่ secret key ลงไปใช่ป่ะ เราจะสามารถเรียกใช้ตัว API ได้ แล้วก็แค่ป้อนคำสั่งป้อนคำถาม จากนั้นเราก็แค่รอคำตอบจากตัว API
เป็นไง โคตรง่าย
ในที่สุดเราก็มาถึงจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Text to Speech นะ เนื่องจากเราต้องการแปลงข้อความให้เป็นเสียงแล้วส่งไปที่ Virtual Audio Cable โดยสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีก็คือตัว Device Index ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดง่ายๆสำหรับการหา index ของ device ที่เราต้องการนะ อย่างของ Onii chan ในที่นี้ก็จะเป็นตัว Device Index 13 เดี๋ยวเราจะมาลองส่งเสียงไปที่ ID นี้กันสำหรับในส่วนของฟังก์ชัน Text to Speech นั้นโคตรง่าย แล้วก็แค่ป้อน text เข้าเป็นตัวฟังก์ชัน Google Text to Speech เนาะ แล้วเราก็จะได้ตัวไฟล์เสียงมา ต่อจากนี้เราก็แค่เล่นไฟล์เสียงส่งไปที่ Virtual Audio Cable แค่นี้น้อง AI ก็สามารถพูดได้แล้วนั่นเอง มาดูตัวอย่างกัน ลองสวัสดีโอนิจังสิ
สวัสดีโอนี่จัง
お兄ちゃん。
หลังจากเราได้จิ๊กซอว์ครบทั้ง 4 ส่วนคือ Speech to Text Text to Speech Chatbot และตัว VTuber ก็ถึงเวลานำจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อเพื่อสร้าง AI VTuber กันไปะดูของจริงกัน ลุย สวัสดี
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเจมินายเป็นผู้ช่วย AI มีอะไรที่ฉันช่วยได้ไหมคะ
ช่วยพูดปิดคลิปแบบน่ารักน่ารักและบอกให้ทุกคนช่วยกันติดตามกันหน่อยสิ
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ กดติดตามปุ๊บจะได้รับความน่ารักปั๊บเลยน่ารักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เป็นไง น้องซิริ <laughs> รอบหน้าเวลาจะมาสอนการสร้างเสียงพูดน่ารักน่ารักให้น้องกัน ส่วนใครที่มีคำถามหรืออยากให้ทำคลิปสอน AI อื่นแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปเลยนะ ก่อนไปก็ไม่ขออะไรมาก สัก10,000วิวแล้วกัน มีปุ่มอะไรก็กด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 มันให้หมดเลย แล้วเจอกันไป่ะลูน่าโชว์การปิดคลิปของจริงให้สิริดูสิ
คือมมมมมมไม่เอาอะหิวข้าวแล้ว
<laughs>